ย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้าแม่ดอกสโหนบ้านนาน้องเคยเรียกข้าว่าดอกสะเดา อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกโปรยโปรยหัวใจพี่ร้องโอ้ยโอ้ยคิดถึงแม่ดอกบานเช้า ฝนตกลงมาคิดถึงขวัญตาน้องเจ้าไม่เจอหน้าน้องแม่เงาหรือลืมรักเราเสียแล้วแก้วตา ถามว่าฝนเอ๋ย ทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้เลยหลั่งน้ำตาตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกโปรยโปรยพี่ยังมาลองยืนคอยน้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งรักกำมองไม่ พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจ น้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกเอ่ย ถามว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้เลยหลั่งน้ำตาตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกโปรยโปรยพี่ยังมาลองยืนคอยน้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งรักกำมองไม่ พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจ น้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกเอ่ย พี่น้องฝนตกแล้วระเบิงลมแห้งแห้ง โอ้ยต้นกล้วยเข้าเจ้ามุนเบิดแล้วต้นมะฮุ่งต้นน่ะก็โค่นแล้วเด้พี่น้อง ต้นบักฮุ่งต้นนั่นก็โค่นแล้ว มืดตึ๊ดตือเลย อืม ไอ้บนทายอยู่ บนระเบียงอ่ะเมียน ตะไคร่เหล็ก อันนั้นอยู่เนี่ย ด้านบนหนึ่งเขาเนี่ยหน้าห้องน้ำเนี่ยพี่น้อง ฟังเสียงกาได้ยินข่าวว่าทั้งบ้านยายบนกระตกแห้งจนว่าน้ำหงให้หน้าได้พี่น้อง เมื่อแรงนี่คาดว่าเข้าเจ้าก็สิไปไต่กบไต่เขียดกันแซวแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยฝนสาดยายบนพี่น้องเลย ตกเรียบร้อยฝนยางเทลงพอปันมา เทลงปันฟ้าหัวเลยพี่น้องเอ้ย นั่นแน่นั่นแน่ เพิ่นบ่มีบนอยู่อ่ะ มาหลบฝนสางหลางอยู่บัดเนี่ยนกจอกกับพี่น้อง <laughs> นกจอกมาหลบฝนนะมาหลบมาหลบไม่ว่าไม่ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าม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 าหลบ โอ้ตกแห้งค่ะพี่น้อง สดชื่นสดชื่นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำโอ้ยแล้วตนเพื่อนนอนเด้ไปยังไงเนาะเพื่อนนอนนี่เนาะ โอ้ยยายปุ๋ยแล้วหักกันนี่มาไว้ให้บ่ได้เอาไปต้มพี่น้อง ใบหม่อนใบหม่อน ต้มเห็ดซ่า อันนี้เคยมารถรถส่งของเด้อนี่ แม่งสาใจบ่บาทนี่ ตกแบบชนิดฟ้าหัวเลย มืดตึ๊ดตือเลยพี่น้อง ยอดสุดยอด ทางนี้ทางสนามบินเนี่ยพี่น้องทางสนามบินย้ำย้ำเครื่องบินมันกะผ่านนี่ล่ะ โอ้ยโอ้ยลมแห้งลมแห้ง งานชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เนี่ยมันก็อยู่บ้านเฮาล่ะมีป่ากล้วยมีป่าอัน อันนั้นอันนี้ก็ก็มีอยู่พูดถึงว่าเป็นตึกเป็นหยังอันนี้ก็เป็นหอพักดวงมณีหอพักบรรจังเยบนอยู่นี่ก็สองชั้นสามชั้นนะพี่น้องก็ ค่าเช่าถูกๆแถวเนี่ย แม่ เบิ่งบักม่วงสามฤดูออกดอกอีกแล้ว ออกดอกอีกแล้วบักม่วง แม่นลมพัดสังกะสีอัน ลมพัดสังกะสีอัน วันไหนข้าเจ้าไว้แท่งน้ำ ทั้งดาดฟ้าปิวเวอะเวอะอยู่หั่น ขาดดอกบัดใดเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านเด้อนะฮะแต่ปิวลงมาใส่คน เพื่อนอ่อนก็ไป ไปตึกจามจุลีเพิ่นจะไปส่งเอกสารให้กับ สถานทูตเอเจนซี่พาไป เจ๊บนก็เลยบ่ไปนำ ถึงอาการบ่ค่อยดีนำล่ะพี่น้องนอนอีหลากลีเลียก็เลยเอา อยู่บ้านพักผ่อนท่า อืมเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องฝน ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงำงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้า ไม่ดอกสโน บ้านนา น้องเคยเรียกว่าพ่อดอกสะเดา อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยปล่อย ที่ยังมาลองยืนคอย คิดถึงไม่ยอดพันเขา เราเบิ่งเราเบิ่งพี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะยายบนผ้าเขาห้องก่อนบัดนี้มันหนาว ถือไอ้ฝนเนี่ยก็สิบ่ไม่แห้งอีก สายฝนชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ